สวัสดีค่ะ ทำเสียงเข้มทำไมก่อน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดสระบุรี เป็นการเดินทางไปจังหวัดสระบุรีครั้งแรกนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันที่เราจะเดินทางคนเดียว เที่ยวคนเดียว แล้วก็นอนกางเต็นท์คนเดียวนะคะ ซึ่งเอ่อเป็นรู้สึกความรู้สึกก่อนจะไปมันรู้สึกตื่นเต้นนะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะไปเจอกับอะไร แล้วก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า เพราะว่าเกิดอุปสรรคเล็กน้อยในการเดินทางก่อนไปนะคะ ในที่สุดนะคะ ใหม่ก็มาถึงบขสจังหวัดสระบุรีเนาะ เราก็รีบเดินตรงไปเลยเห็นรถสองแถวสีส้มๆแดงๆก็เดินตรงไปเลย คุณป้าก็บอกว่าไม่ใช่ไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะลูกนู่นไปนั่งรอที่เสาหมายเลขแปดเดี๋ยวรถเขาจะมาจอดตรงนั้นอ๋อแล้วก็ด้วยความเขินก็บอกขอบคุณค่ะแล้วก็มานั่งรอ รอไม่นานนะคะทุกคนสามชั่วโมง คือเราหาข้อมูลมาแล้วแหละว่าวันอาทิตย์อ่ะเออรถสองแถวอ่ะมันรถสองแถวที่จะไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอ่ะมันรอบรถมันน้อยมากๆกว่าวันปกตินะคะ เพราะว่าเออเขาก็ต้องมีการหยุดพักผ่อนนะเนาะอันนี้ก็ใหม่ก็อยากแนะนำว่าใครที่มาวันอาทิตย์นะคะ เผื่อนิดนึงมันจะเท่าเท่าที่ดูมานะคะ มันจะมีรอบรถช่วงเช้าประมาณเก้าโมงเก้าโทษค่ะเก้าโมงเก้าโมงครึ่งอะรอบนึงแล้วก็รอบนี้ที่ใหม่นั่งรอก็จะเป็นบ่ายโมงครึ่งนะคะ แล้วก็รอบเย็น รอบเย็นน่าจะประมาณห้าโมงสี่โมงห้าโมงประมาณนั้น ซึ่งจะมีแค่สามรอบเฉพาะวันอาทิตย์นะอ่ะรถก็มา จริงๆตอนใหม่นั่งรอก็ใหม่ก็นั่งคนเดียวนะ แต่พอรถมาปุ๊บทุกคนแบบปี่ขึ้นรถแทบจะไม่มีที่นั่งทุกคน ถ้ามาวันอาทิตย์แล้วหวังจะขึ้นกลางทางก็คือยืนนะคะ เราก็นั่งรถต่อไปนะคะ ประมาณสี่สิบหกกิโลนะคะ ตอนแรกอะใหม่ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมานั่งรอรถสองแถวที่เอ่อบขสสระบุรีเลยนะทุกคน คือถ้าเป็นแบบทริปที่วางไว้เลยอะคือจองรถไฟจองตั๋วไว้แล้วนะคะ จองตั๋วรถไฟขามาไว้แล้ว แต่ว่าไปถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์อะไม่ทัน ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนไปขึ้นรถตู้ทำให้ต้องมานั่งรอที่บขสนานนะคะ ทริปนี้เกือบจะคิดอยู่ในใจว่าอืมจะไปต่อหรือพอแค่นี้เนาะเพราะว่าคือจองแค่ค่ะเอ่อตั๋วรถไฟค่ะไปค่ะกลับไว้ แต่ว่ายังไม่ได้ทำการจองอะไรในอุทยาน ก็คิดว่าถ้าไม่ไปก็คือเสียไปเลย แต่แบบเราก็อยากไปเนาะวันวันหยุดทั้งที่อ่ะเราได้หยุดเราก็อยากไปเที่ยวนะคะ ก็เลยแบบโอเค ครั้งแรกด้วยที่จะไปคนเดียวก็เลยลองไปดูนะคะ ก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นนั่งรถตู้ไปนะ การมาเที่ยวคนเดียวนะคะ มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ต้องบอกว่าตัวเองตัวใหม่เองยังไม่ค่อยชินนะคะ คือปกติเรามากับเพื่อนเราได้มีการแบบคุยกันเจี๊ยวจ้าวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบว่าก็มีความสุขไปอีกแบบ แต่พอมาคนเดียวมันก็ดูแบบชิลๆแบบจะทำอะไรก็ได้ รอก็ได้ ไปนู่นไปนี่ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เนาะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ทำการอุท <laughs> ขอโทษค่ะ เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วนะคะ ซึ่งพอรถเนี่ยเขาก็จะสุดปลายทางที่หน้าอุทยานเลยเนาะเขาก็จะจอดตรงข้ามที่ใหม่เดินข้ามมานะคะ แล้วก็เราแค่ข้ามถนนมาแล้วก็เดินเข้าไปได้เลย ก่อนเดินเข้าไปนะคะ ก็มาขอแวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เจอพวกพี่ๆที่เขาเป็นแบบบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขินขนาดไหน
มากันเยอะมาก คือแบบตอนที่ใหม่ถ่ายรูปอยู่ก็รู้สึกเก่งๆนะ พอมาแบบต่อคิวยาวแบบเมื่อกี้ประมาณโค้งออกไปข้างนอกอีกประมาณ ห้าสิบหกสิบ คันนะคะ แล้วก็เดินเข้ามานะคะ จ่ายค่าเข้าอุทยานเรียบร้อย แล้วก็มากางเต็นท์กัน แล้วก็มาตอนกลางก็แบบมองจะมีใครมากางเป็นเพื่อนเราไหมนะสะดุดสุดท้ายนะคะ ก็ไม่มี แต่ว่าเรามีเพื่อนมานอนด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็เพื่อนเนี่ย หลายตัวมาก <laughs> ต้องใช้คำว่าหลายตัวมาก แต่แบบก็รู้สึกปลอดภัยนะเออต่อมานะคะ เราก็มากางเต็นท์กันเนาะ ก็คือใช้ skill ของพี่เลี้ยงลูกเสือเนตรนารีโดยเฉพาะ <laughs> โมโมไปนะคะ ก็มันกางง่ายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบสำเร็จนะคะ เราก็แค่แบบงัดงัดงัดดึงดึงดึงปุ๊บ แล้วก็ตอกเสาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเสร็จ เป็นไงคะ เหมือนเก่ง เก่งแหละ ทุกคนต้องลองทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ มัน มันไม่ได้ยากเกินความสามารถเนาะ เราไม่รู้อะไรก็ถามพี่ Google กลายเป็นหญิงแกร่งไปแล้วค่ะทุกคน ถ้าทริปหน้านะคะ ทุกคนอยากให้ใหม่ไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ว่าอยากให้ไปจังหวัดนี้ จังหวัดนี้ จังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใหม่จะพยายามทำคลิปทุกจังหวัดนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แล้วก็ไปในที่ที่ใหม่ยังไม่เคยไป ไปในที่ที่ไม่อันตราย ผู้หญิงคนเดียวไปได้นะคะ ตัวใหม่เองอ่ะ จะเป็นคนที่ขับรถยนต์ได้ ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ ขี่จักรยานได้ ทำอะไรได้ด้วยตัวเองทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าบางอย่างถ้าเราไม่รู้อ่ะ เราก็ดู YouTube หรือฝึกเอาค่ะทุกคน คือมัน มันไม่ได้ยากอย่างที่บอกเนาะ แต่ว่าเราแค่แบบไม่พึ่งพาใครอ่ะ มัน มันเป็นการที่แบบว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ในเรื่องบางเรื่องที่มันเป็น skill เฉพาะอะไรเงี้ย เราอาจจะต้องเป็นการจ้างหรือพึ่งพาอะไรเงี้ย มันก็ค่อยๆว่ากันไปนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วอ่ะ เป็นคนที่ทำเองเป็นเกือบทุกอย่างที่ดูแลตัวเองได้เนาะ ว่างั้นแหละ เดี๋ยวเราจะพาไปทุกๆจังหวัดเลยที่ ที่ใหม่ยังไม่เคยไป ถ้าเป็นบ้านเกิดที่ยังไม่เคยไปก็คือ เดี๋ยวนะเอาเอาเป็น จังหวัดที่เราโตมาก่อนเนาะเป็นจังหวัดชลบุรีนะคะ คืออยู่ชลบุรีมายี่สิบกว่าปี ไม่เคยไป เกาะล้านทุกคน ใหม่ยังไม่เคยไปเกาะล้านทั้งๆที่แบบเพื่อนๆคือเขาก็เคยไปกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนที่รู้จักก็แบบใช่หรอยังไม่เคยไปเกาะล้านหรอ จริงค่ะใหม่ยังไม่เคยไปนะคะเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูเนาะ กางเต็นท์เสร็จนะคะใหม่ก็จะพามารีวิวห้องน้ำนะอันนี้เป็นห้องน้ำหญิงนะคะก็จะมี โซนขวามือก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ โซนซ้ายมือก็จะเป็น ห้องส้วมจะแยกห้องอาบน้ำห้องส้วมนะ ห้องน้ำค่อนข้างสะอาดนะคะสะอาดเลยอะทุกคน เออมีแม่บงแม่บ้านจัดการให้เรียบร้อยอันนี้ก็แต่งตัวพร้อมที่จะไปเล่นน้ำแต่ตอนนี้คือ สี่โมงกว่าแล้วแล้วเอ่อตรงเล่นน้ำอะค่ะเขาปิดห้าโมงซึ่งไม่รู้ว่า ตอนนั้นอะจะได้เล่นไหมนะคะก็ อันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะทุกคนมาถึงแล้วหิวมาก แล้วก็เดี๋ยวจะแวะไปซื้อ ข้าวกันก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเดินเข้าไปที่น้ำตกเนาะ กินข้าวกัน ภายในอุทยานก็จะมีร้านค้าร้านขนมร้านขายพวกเสื้อผ้าอะไรแบบเนี้ยเยอะมากเลยนะคะคือยาวทั้งแถบตรงนี้ที่ใหม่ถ่ายให้ดูเลย ซึ่งราคามันไม่ได้แพงมากเพราะว่าทางอุทยานอ่ะเขามีการกำหนดราคาไว้นะห้ามขายแพงกว่านี้อะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้เราอะเซฟงบไปมากพอสมควรนะคะ นี้เราก็เดินเข้ามาพี่เขาก็บอกว่าใกล้จะปิดแล้วเนาะอันนี้เราก็พามาเดินเล่น น้ำค่อนข้างเป็นสีแดงนะเออน้ำคือมันเป็นหน้าฝนด้วยแหละใหม่ไปในช่วงประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสามพฤษภานะถ้าจำไม่ผิดใช่ค่ะ น้ำก็ค่อนข้างแดงเราก็เดินเล่นเสร็จเราก็ขึ้นมาตรงที่พักนะคะแล้วก็มานั่งกินข้าวกัน ช่วงนี้ก็น่าจะประมาณห้าโมงครึ่งได้แล้วนะคะ ก็ซื้อเป็นส้มตำไทยกับไก่ย่างนะคะแล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อ เก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้าด้วยนะคะนี่ พามาดูบรรยากาศโดยรอบของลานกลางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ มีความแบบอุดมสมบูรณ์แบบสวยมากบรรยากาศดีนะคะไม่ร้อนเลย อากาศดีมากฝนไม่ตกนะที่ใหม่ไปคือโชคดีมากๆฝนไม่ตกนะคะนี่แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นเพื่อนเราหนึ่งครอบครัว เนาะจะมีคุณแม่นะคะเนี่ยที่นอนหันหลังให้มาอยู่เนาะคุณแม่นะแล้วก็จะมีน้องประมาณสี่ตัวนะคะแล้วก็พ่อพ่อตัวตัวผู้จะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะตัวผู้น่าจะอยู่ประมาณห้องน้ำเนาะ เออนี่สี่ตัวดื้อมากซนมาก แต่อย่างน้อยนะ เราก็มีเพื่อนนอนนะคะ ถึงจะเป็นน้องหมาแต่แบบ ก็คือแบบนอนหลับสบายใจนะคะ แต่ในความสบายใจเราก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะ นี่เป็นไง นอนกลาง นอนแบบล้อมเต็นท์น่ะทุกคน คือแบบ คือใครเข้ามาก็คือพร้อมส่งเสียงตลอดเวลานะคะ อ่า ตื่นเช้ามาเนาะ เราก็ ยังไม่เก็บเต็นท์นะคะ เราก็มานั่งกินข้าว เอ่อ ไก่ ไก่ย่างที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ ก็มานั่งกินข้าวน้ำตก แล้วก็ลงไปเล่นน้ำสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาทราบประวัติความเป็นมาของอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยกันหน่อยเนาะ เดิมคือวนอุทยานน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ สำหรับชื่อน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอ่ะ ได้มาจากชื่อหมู่บ้านที่อยู่ทางทิศเหนือของน้ำตกที่มีชื่อว่าบ้านสาวน้อย เมื่อเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้เข้ามาสำรวจพื้นที่แล้วก็จัดตั้งเป็นวนอุทยาน ได้พบน้ำตกจำนวนเจ็ดชั้นในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ดังนั้นจึงได้ตั้งชื่อว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ตามชื่อหมู่บ้านและจำนวนชั้นของน้ำตกที่ค้นพบนะคะ แต่ก็มีชื่อของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแบบมีที่มาของความเชื่อตามคำบอกเล่าของชาวบ้านนะคะว่ามีนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นหญิงสาวทั้งหมดจำนวนเจ็ดคน มาเล่นน้ำที่น้ำตกแห่งนี้แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตนะคะ พร้อมกันทั้งหมดเลย แต่บางคนก็ว่าเดิมทางทิศเหนือ ของน้ำตกมีหมู่บ้านที่ชื่อบ้านสาวน้อย ซึ่งต่อมาก็ได้เรียกเพี้ยนเป็นสาวน้อยนะคะ
วันนี้น้ำค่อนข้างใสนะคะ เมื่อวานน้ำแดงมาก โอเคคนเห็นเขาบอกว่ามาเที่ยวเจ็ดสาวน้อยนะคะ จะได้ไปเที่ยวสองจังหวัดเลย ก็คือตอนนี้ที่ใหม่ยืนอยู่ก็เป็นจังหวัดสระบุรีนะคะ ส่วนฝั่งนู้น ฝั่งที่มีคนอยู่ฝั่งนี้จะเป็นนครราชสีมาโคราชนะคะ มา เดี๋ยวเราไปเดินข้ามจังหวัดกันดีกว่า ที่เดินทางข้ามจังหวัดง่ายๆค่ะ แค่ใช้สะพานอันนี้ เนี่ยทุกคน หรือใครอยากจะมาศึกษาธรรมชาติก็มาได้นะคะ เป็นทางเดินง่ายๆเนาะ ตอนนี้เขาก็บอกว่า เราอยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้ามสะพานลอยเอ้ยข้ามสะพาน ข้ามสะพาน นี้ ข้ามสะพาน โอเค ไปกันเลย ก็ใครอยากจะมาเดินศึกษาธรรมชาติก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวใหม่อ่ะ ไม่เดินเพราะว่าอยากจะมานอนพักผ่อนแบบจริงๆนะคะ อ่ะเราก็มาถึง สะพานข้ามภาค จากราบลุ่มภาคกลางสู่ดินแดนถิ่นอีสาน โอเค ชื่อสะพานดงพญาเย็นหนึ่งนะคะ ก็เดินไปเลย ตอนนี้เรายังอยู่ที่ เอ่อสระบุรีอยู่นะคะ เห็นไหมคะทุกคน เห็นป้ายไหม ยินดีต้อนรับสู่นครราชสีมา เส้นนี้ เส้นนี้ ที่จางๆแล้วค่ะ แล้วก็ข้าม ปุ๊บ หรือฝั่งนี้ อ้าว หรือเราจะไปอยู่สระบุรีดิ ยินดีต้อนรับสู่สระบุรี เป็นไงทุกคน มาครั้งเดียวเหมือนได้มาเที่ยวสองจังหวัดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปยืนอยู่ที่โคราชนะคะ นครราชสีมาเป็นจังหวัด บ้านเกิดนะคะ ใหม่เกิดที่โคราชนะคะ อำเภอพิมาย แต่ว่า มาโตอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรากลับมาเก็บเต็นท์ก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไปขึ้นรถที่ตรงข้ามอุทยานเนาะ เพื่อเดินทางไปที่สถานีรถไฟมวกเหล็ก แล้วก็เดินทาง กลับกรุงเทพกันนะคะ ซึ่งเอ่อรอบรถที่จะออกจาก อ่ารอบรถไฟกลับก่อนเนาะ รอบรถไฟกลับใหม่จองรอบบ่ายสองสี่สิบแปด แล้วก็รอบรถสองแถวที่จะออกจาก ตัว อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ คือรอบเที่ยงนะคะ เราก็เดี๋ยวไปขึ้นให้ทันรอบเที่ยงเสร็จแล้วก็มันจะเหลือเวลาอยู่ประมาณ สองชั่วโมงเนาะเดี๋ยวเราไปหานั่งกินกาแฟ แถวแถว เขาบอกว่ามันจะมีร้านอเมซอนอยู่ใกล้ๆกับสถานีนะคะ เพราะว่าตอนนี้บรรยากาศคือร้อนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหา แอร์ตากกันเนาะแล้วก็เดี๋ยว กลับบ้านเตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถสองแถวนะคะอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยนะคะพร้อมที่จะ กลับบ้านกันแล้วเนาะซึ่งใช้เวลาไม่นานนะคะประมาณสิบห้านาทีก็ถึง ก็ถึงสถานีรถไฟมวกเหล็กนะคะอันนี้เราก็มานั่งที่อเมซอนนะคะ กินเค้กเพิ่มน้ำตาลในเลือดกัน แล้วก็ กินคาเฟอีนเพิ่มไปด้วยนะคะเพราะว่า เมื่อคืนตื่นเต้นกับการนอนคนเดียวครั้งแรกเลยนอนไม่ค่อยหลับค่ะทุกคน คือถึงจะมีหมาเป็นอุ่นใจแต่เราก็ยังนอนไม่ค่อยหลับอยู่ดีนะ อันนี้ก็ใกล้เวลานะคะเราก็เดินขึ้นกำลังจะเดินไปขึ้น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไปสถานีมวกเหล็กนะคะซึ่งทางมันไม่ได้แบบว่ามีให้เข้าแบบ เป็นหลักเป็นแหล่งเนาะ <laughs> มันเหมือนแบบเลี้ยวซอยนี่หรือนี่เราก็ไม่รู้จะเดินไปได้ไหมคือเรามองไปอ่ะไอ้ตรงบันไดนั้นอ่ะคือแบบมันเหมือนมันเหมือนแบบเดินทะลุป่าเลยอ่ะคือถ้าของจริงนะมันเป็นเป็นแบบใบหญ้ายืดออกมาเยอะจนเราคิดว่าแบบเขาปิดทางนี้ไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย หญ้าเยอะมากนะคะโอเคแล้วก็มาถึงสถานีแล้วก็นั่งรอรถไฟสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เย่เย่เย่รถไฟมาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านนะคะ กลับมาทำงานหาเงินเพื่อไปเที่ยวเนาะ รีวิวการเที่ยวคนเดียวครั้งแรกรู้สึก มันรู้สึกบอกไม่ถูกอะค่ะ มันก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่า เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนได้อยู่ใช้เวลากับตัวเองซะมากกว่า คุยคนเดียวเหมือนคนบ้าแล้วอะทุกคน แต่การไปเที่ยวคนเดียวมันก็ทำให้เราแบบ เหมือนได้ใช้แบบไม่ต้องใช้หัวอะไรมากมายอะเอออยู่กับตัวเองนะคะ อันนี้เราก็เข้าเขตกรุงเทพมหานครแล้วนะคะสำหรับทริปนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเที่ยวคนเดียวได้ โอเคมากๆนะคะคิดว่าโอเคเราไปคนเดียวได้เนาะ ใหม่ก็ขอฝากช่องการเดินทางของใหม่ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ